รสก่อนทุกคน เนี่ยปรุงรสใส่ชูรสลงไป มะนาวซีกหนึ่งก่อน เดี๋ยวชิมรสก่อนนะ เดี๋ยวเจ๊ชิมรสนะคะ เดี๋ยวคนให้มันเข้ากันก่อน มันก็โขลกนิดนึงให้ รสมันแตกนะ โขลกอีกสักหน่อย ให้ชูรสมันแตกเข้า ชิมได้เลย อร่อยแล้วพี่น้อง อร่อยแล้วค่ะ พอเหลืองก็เอาขึ้นมาใส่โขลกกับปลาเลยนะพี่น้อง เนี่ยพอเหลืองก็เอาขึ้นมาโขลกใส่กับปลา กระเทียมมันจะได้หอม ถ้าใส่แล้วมันก็ ไม่หอมต้องใส่แบบ เจียวก่อนแล้วค่อยมา ไม่เจียวก็คั่วอันนี้เอาเจียว เจ๊เอาเจียวนะ ตำพริก ค่อยตำกระเด็นนะ กระเด็นน้ำมัน มันขึ้นจากน้ำมันกระเด็น เดี๋ยวโดนตานะ อยากกินป่นปลากับนึ่งผักนะทุกคน มีแต่ผักกวางตุ้งนะทีนี้ ไม่ได้ซื้อผักอื่นมาเลย ก็จะผักกวางตุ้งนะพี่น้อง แล้วก็เอาผักชีใส่ ผักชีใส่ให้หอม ผักชีลาวผักชีไทยใส่ให้หอม แล้วก็โขลกเข้าไป มันก็คล้ายน้ำพริกนรกกันแหละแต่ว่า อันนี้ทำแห้งๆไง ไม่ได้ใส่น้ำ ทำแบบแห้งๆ มันจะสั่นหน่อยนะทุกคนเพราะถือกล้องนะ เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยมาดูเนาะทุกคนเนาะ